Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We are so thankful that you have joined us.
เราก็รู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
If you have your Bibles ready, please read together with us 1 Thessalonians 1:10.
ถ้าตอนนี้คุณมีพระคัมภีร์อยู่กับตัวนะครับอยากจะหนุนใจให้อ่านในข้อนี้ด้วยกันกับเราใน1เทสโลนิกาบทที่1ข้อ10
And to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, even Jesus, who delivers us from the wrath to come.
แล้วรอคอยพระบุตรของพระเจ้าจากสวรรค์ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นมาจากความตายคือพระเยซูผู้ทรงช่วยเราให้พ้นจากพระอาชญาที่จะมีมาภายหน้านั้น
Well, this verse is talking about the future.
ในข้อนี้ได้พูดถึงอนาคต
The future of how Jesus will return.
เป็นอนาคตเกี่ยวกับช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์นั้นจะเสด็จกลับมา
The future of the judgment that is coming upon people who have rejected the gospel.
เป็นอนาคตเกี่ยวกับการพิพากษาที่จะเกิดขึ้นกับใครก็ตามที่ปฏิเสธในข่าวประเสริฐ
As Christians, we need to understand
ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราจะต้องเข้าใจด้วยว่า
that the gospel reveals to us or gives us a panoramic view of the past, present, and the future.
ข่าวประเสริฐนั้นเป็นการเปิดเผยหรือทำให้เราได้เห็นในภาพมุมกว้างทั้งหมดเลยตั้งแต่อดีตปัจจุบันและก็รวมไปถึงอนาคต
As Christians, if we really study the Word of God,
ในเมื่อเราเป็นคริสเตียนถ้าเราได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งจริงๆ
we will have a clear perspective on everything, on life here in this world.
เราก็จะมีมุมมองที่ชัดเจนเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเราที่อยู่บนโลกใบนี้
We can understand where this physical world came from.
เราสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี้นั้นมาจากไหน
And not only that, we can also know why this physical world exists.
และเรายังรู้ถึงจุดประสงค์ว่าทำไมโลกใบนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกด้วย
Who created life and why does life exist?
และใครเป็นผู้ที่สร้างชีวิตและทำไมจะต้องมีชีวิตนี้เกิดขึ้น
The Bible gives us the answers to these questions.
พระคัมภีร์ได้ให้คำตอบกับเราเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้
Not only that, the Bible reveals to us where sin and suffering and evil came from.
และพระคัมภีร์ยังเปิดเผยให้เราเห็นด้วยว่าความบาปความยากลำบากความทุกข์ทรมานต่างๆนั้นมาจากไหน
It gives us the answer as to why the world is in the condition it is in today.
และยังให้คำตอบกับเราด้วยว่าทำไมโลกของเราทุกวันนี้ประสบกับปัญหาหรือว่าความโกลาหลวุ่นวายมากมาย
The Bible also reveals what's coming in the future.
พระคัมภีร์ยังเปิดเผยอีกด้วยว่าในอนาคตนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
You see, brothers and sisters, the world tells us
สิ่งต่างๆในโลกนี้บอกกับเรา
that science gives the answers to everything.
ว่าวิทยาศาสตร์นั้นเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่าง
That's not true.
มันไม่จริงเลยนะครับ
Science can only explain what God has created.
วิทยาศาสตร์สามารถที่จะพูดถึงหรืออธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างเอาไว้แล้ว
But science cannot tell us the purpose of why this world exists, why life exists.
แต่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะบอกให้เราได้รู้ถึงเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีโลกใบนี้เกิดขึ้นทำไมเราจะต้องเกิดมาบนโลกใบนี้ ด้วย
And so I want us to be reminded again today
แล้ววันนี้ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
that the Bible is the greatest answer book in the world.
ว่าพระคัมภีร์ถือว่าเป็นหนังสือคำตอบที่มีทุกอย่างที่เราอยากรู้ในโลกใบนี้เลยอะ
If you want to understand the past, then the answer is in the Bible.
ถ้าคุณอยากจะเข้าใจว่าอดีตนั้นน่ะมันทำไมถึงเป็นแบบนี้เกิดขึ้นยังไงพระคัมภีร์มีคำตอบ
You want to understand the present and the future, it's in the Bible.
ถ้าคุณอยากจะเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันนี้แล้วก็รวมไปถึงอนาคตพระคัมภีร์ก็มีคำตอบ
And one of the greatest excitement for me in studying the scriptures
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากจากการที่ได้ศึกษาพระคัมภีร์
is that I get to see what's coming in the future.
คือผมได้เห็นว่าอนาคตนั้นน่ะมันจะเกิดอะไร ขึ้น
I mean, the Bible has so many prophecies about our future.
พระคัมภีร์มีคำพยากรณ์เอาไว้มากมายเกี่ยวกับอนาคตของเรา
And one of the exciting things that will happen in the future
แล้วสิ่งหนึ่งที่น่าตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
is the coming return of the King of Kings, our Lord Jesus Christ.
ก็คือการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นองค์จอมเจ้านายของเรา
Now, whether that happens in our generation or the next generation or the next generation, we don't know.
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในยุคสมัยของเราหรือว่ารุ่นต่อไปหรือว่ารุ่นหลังจากนั้นไปอีก
But the Bible teaches us as Christians to always wait in expectancy of the coming of our Lord Jesus Christ.
แต่พระคัมภีร์ก็ได้สอนเราว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนก็ให้เรานั้นคาดหวังรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ด้วยความตื่นเต้นเสมอ
Always live with this awareness
ให้เราดำเนินชีวิตด้วยการรับรู้แบบนี้
that life here in this world is temporary.
ว่าชีวิตที่เราอาศัยอยู่บนโลกนี้เนี่ยมันก็แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง
There is a glorious eternity waiting for us.
และยังมีความเป็นนิรันดร์ที่เปี่ยมไปด้วยสง่าราศีนั้นกำลังรอเราอยู่
And we are to look forward to it with joy.
และเราเองก็จำเป็นต้องเฝ้ารอคอยวันนั้นด้วยความชื่นชมยินดี
But that doesn't mean that we live unproductive life right now.
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องสนใจเรื่องว่าชีวิตจะเกิดผลหรือเปล่าในทุกวัน นี้
But because we know that we will meet Jesus face to face, we will meet God face to face one day.
แต่เป็นเพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสเห็นพระพักตร์พระเยซูแล้วก็ไปยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า
We live in such a way today
วันนี้เราจึงตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตในลักษณะที่ว่า
that when we stand before God, we will have rewards.
เมื่อวันหนึ่งเราไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า พระเจ้าจะให้รางวัลกับเรา
Of course, I'm not talking about salvation. Salvation is not a reward.
ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรอดนะ เพราะความรอดไม่ใช่รางวัล
Salvation is a free gift through the finished work of Jesus.
ความรอดนั้นคือของขวัญฟรีที่พระเจ้ามอบให้กับเรา เพราะพระเยซูคริสต์หรือผ่านทางพระเยซู คริสต์
But in this life, when we serve God with the gifts and the wealth and the influence God gives us,
แต่ในชีวิตนี้เมื่อเรานั้นรับใช้พระเจ้าด้วยของประทานด้วยพรสวรรค์ด้วยแบบการทรงเรียกที่พระเจ้ากำหนดไว้ในชีวิตของเรา
The Bible says there will be rewards in eternity.
พระคัมภีร์บอกว่าเราเองก็จะได้รับรางวัลสำหรับสิ่งเหล่านั้นด้วยตลอดไปเลย
So if you don't have anything <laughs> exciting happening in your life,
ถ้าคุณเองไม่รู้สึกมีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นในชีวิต
start rejoicing that your Savior, Jesus Christ, is coming back for you.
ก็ให้คุณเริ่มชื่นชมยินดีได้เลยว่าพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของคุณนั้นจะเสด็จกลับมา
But there's another thing about the future that this verse talks about.
แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ได้พูดเอา ไว้
It talks about the wrath that is to come.
พูดถึงเรื่องของพระอาชญาที่จะมีมาในภายภาคหน้า
Brothers and sisters, this is a very, very serious revelation.
ตรงนี้ถือว่าเป็นการเปิดเผยสำแดงที่ค่อนข้างจะจริงจังมากๆ
The world is under condemnation because of Adam's sin.
โลกใบนี้ตกอยู่ภายใต้การพิพากษาเป็นเพราะว่าความบาปของอาดัม
But God has provided a way out of this judgment, out of this condemnation.
แต่พระเจ้าเองก็ได้จัดเตรียมหนทางเพื่อจะช่วยให้เรารอดพ้นจากพระอาชญาหรือว่าการลงโทษตรงนี้
Which is through the gospel of Jesus Christ.
คือโดยผ่านทางข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
But many people have rejected the gospel. Many people are rejecting the gospel.
หลายๆคนที่ผ่านมาก็เคยปฏิเสธข่าวประเสริฐและในทุกวันนี้ก็ยังมีหลายๆคนที่ปฏิเสธข่าวประเสริฐอยู่
One day
วันหนึ่ง
there will be a final judgment on this world.
ก็จะมีการพิพากษาครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นในโลกของเรา
Now, we don't like to talk about it. No one likes to think about this.
เราเองก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงสิ่งนี้เลยแล้วก็คงไม่มีใครอยากจะคิดถึงเรื่องนี้กันหรอก
But you have to know that God is a holy God. God is a righteous judge.
คุณจำเป็นต้องรู้ด้วยพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์และพระองค์ก็ทรงเป็นผู้พิพากษาที่ชอบธรรมยุติธรรม
And God will have to deal with sin and evil.
ดังนั้นพระองค์จำเป็นจะต้องจัดการกับความบาปและสิ่งชั่ว ร้าย
He will not allow sin and evil to stay for all eternity.
พระองค์จะไม่ยอมให้ความบาปและสิ่งชั่วร้ายนี้จะอยู่ตลอดไป
God will have to deal with them.
พระเจ้าจำเป็นจะต้องจัดการกับสิ่งเหล่า นั้น
And the only way to escape this judgment
และวิธีเดียวที่จะทำให้เรารอดพ้นจากการพิพากษาตรงนี้ ได้
is through believing in the redemption of Jesus Christ.
ก็คือผ่านทางการที่เราตัดสินใจเชื่อในการไถ่ของพระเยซู คริสต์
And so this time of judgment, this time of wrath is coming.
ในช่วงเวลาของการพิพากษาในช่วงเวลาของพระอาชญาของพระเจ้าตรงนี้เนี่ยมันก็กำลังจะมาถึง
The Bible talks about it in so many books and so many chapters.
พระคัมภีร์เองก็พูดเอาไว้ในหนังสือหลายๆเล่มแล้วก็หลายๆบทด้วย
We also know this as the Great Tribulation.
แล้วเราก็รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ในลักษณะของ สิ่งที่เราได้ยินอยู่เป็นประจำก็คือยุคสุดท้าย
In this time of tribulation,
ในช่วงเวลาของการกันดารในช่วงของความยากลำบากในยุคสุดท้ายนั้น
the Bible says the Antichrist will rule the world.
พระคัมภีร์บอกว่าปฏิปักษ์พระคริสต์ก็จะเป็นผู้ที่ปกครองโลก
And it'll be a time of the greatest suffering this world has ever seen.
และมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานทุกข์ยากลำบากมากที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในโลก นี้
The book of Revelation reveals to us
ในหนังสือวิวรณ์เองก็เปิดเผยกับเรา
that there will be a 7 years of great tribulation under the rule of Antichrist.
ว่าในช่วงการปกครองของปฏิปักษ์พระคริสต์นั้นก็จะมีระยะเวลาประมาณ7ปีตรงนั้นเลยที่เรียกว่ามันมีแต่ความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจริงๆ
But here's the good news.
แต่อันนี้ก็คือข่าวดี
Those who have believed in Jesus Christ,
ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว
we will be, notice, we will be delivered from the wrath to come.
ในข้อนี้ได้บอกว่าพระองค์นั้นได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากพระอาชญาที่จะมีมาในภายภาคหน้า
So you should rejoice in this,
คุณก็ควรจะชื่นชมยินดีในความจริงนี้
that as believers, as people covered by the blood of Jesus Christ,
ในฐานะของผู้เชื่อในฐานะของเราเนี่ยที่เป็นผู้ที่ได้รับการปกป้องไว้โดยพระโลหิตของพระเยซู
before this time of judgment or time of wrath comes,
ก่อนถึงเวลาของการพิพากษาหรือว่าพระอาชญาตรงนี้มาถึง
Jesus will return and rapture the church of Jesus Christ.
พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาก่อนแล้วก็มารับคริสตจักรของพระองค์กลับไป
The Bible talks about it,
พระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ ด้วย
that those who are alive will meet the Lord in the air.
ว่าผู้ใดก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้นก็จะไปพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในย่านฟ้าอากาศ
And in the twinkling of an eye, our bodies will be transformed into a glorious body.
และชั่วแค่กระพริบตาเดียวเท่านั้นก็จะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงจากร่างกายที่เป็นเนื้อหนังแบบนี้เป็นร่างกายทิพย์เป็นกายที่เปลี่ยนไปด้วยสง่า ราศี
And this rapture will happen before the day of wrath, before the time of tribulation.
และการถูกรับขึ้นไปตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นก่อนวันแห่งพระอาชญาของพระเจ้าหรือว่าวันแห่งความทุกข์ยากลำบาก
If you want to know more about this, we have a series on this subject in our channel.
ถ้าคุณอยากที่จะรู้รายละเอียดเรื่องนี้มากขึ้นสามารถที่จะไปหาดูได้ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
So that you can learn more about the time of tribulation, the rapture, and all that.
เพื่อคุณเองก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการถูกรับขึ้นไปหรือว่าในสถานการณ์ที่มีแต่ความยากลำบากแสนสาหัสเกิด ขึ้น
But brothers and sisters, here's the good news.
แต่ว่าวันนี้อันนี้คือข่าวดีเลย
We believers,
เราซึ่งเป็นผู้เชื่อนั้น
we will not go through the tribulation.
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอกับช่วงของความทุกข์ยากลำบาก
We will be raptured by Jesus Christ before that happens.
แต่เราเองนั้นจะถูกรับขึ้นไปโดยพระเยซูคริสต์มารับเราก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้น
Oh, but what a sad and what days of suffering it'll be for those who have rejected the gospel and for those who are left behind.
แต่มันก็จะเป็นวันที่น่าเสียใจวันที่ สยดสยองมากๆเลยสำหรับใครก็ตามที่ปฏิเสธข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ในช่วงที่มีชีวิตอยู่บนโลก นี้
Right now, see, this is not a fairy tale. This will be the future to come.
ตรงนี้ไม่ได้เป็นนิยายนะครับมันเป็นเหตุการณ์จริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเรา
And we have to live in the awareness of these realities.
เราจึงจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตด้วยการเตือนสติตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ เสมอ
And so what are we supposed to do then?
แล้วเราจะต้องทำอย่างไรล่ะ
What do we do with this knowledge of the future?
แล้วเราจะทำอย่างไรกับความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น
First of all, let's be serious about our relationship with God.
ก่อนอื่นนะครับในช่วงเวลานี้อยากจะให้เราจริงจังกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
Why? So that God can use us to touch people's lives here in the world.
เพื่อที่พระเจ้าจะสามารถใช้เราในการที่จะแตะต้องชีวิตของผู้คนบนโลกนี้ได้
We don't want anyone to miss out on this salvation.
เราไม่ต้องการเห็นใครแม้แต่คนเดียวที่จะพลาดเรื่องของความรอดนี้ไป
We don't want anyone to go through this horrible time of tribulation.
เราไม่ต้องการเห็นใครสักคนหนึ่งที่จะต้องมาเจอหรือเผชิญกับความยากลำบากในยุคสุดท้ายตรง นั้น
I mean, we don't even want our enemies to go through this.
คือจริงๆเราไม่อยากเห็นแม้แต่ศัตรูของเราต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นเลยอะ
When we have a relationship with Jesus Christ today,
เพราะเมื่อเราเองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเยซูคริสต์ในวันนี้
God will position us to be the light around for the people around us,
พระเจ้าก็สามารถจะทำให้เรานั้นเป็นความสว่างกับผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา ได้
so that they can also come to the saving knowledge of Jesus Christ.
เพื่อที่เขาเองจะได้มีโอกาสมารู้จักกับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
God wants us to be vessels of the gospel of Jesus Christ.
พระเจ้าต้องการให้เราเป็นภาชนะสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
Wherever we are, whatever we do in life,
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตนี้ ก็ตาม
the Bible says we are to be witnesses for Jesus Christ,
พระคัมภีร์บอกว่าเราควรจะเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์
warning the people around us with love
แล้วก็คอยเตือนผู้คนที่เรารู้จักด้วยความรัก
that the day of judgment is coming, the day of wrath is coming.
ว่าวันแห่งพระอาชญาวันแห่งการพิพากษานั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้น
But there is a way of escape.
แต่มันก็มีวิธีที่จะสามารถช่วยเขาให้รอดพ้น ได้
And it is through faith in the blood of Jesus, faith in the finished work of Christ.
ก็คือโดยผ่านทางความเชื่อที่เขามีในพระกายของพระเยซูพระโลหิตของพระองค์แล้วก็งานแห่งการไถ่ของพระองค์บนกางเขน นั้น
Brothers and sisters, if we look at what is coming,
พี่น้องทุกคนครับถ้าเรามองดูถึงสิ่งที่มันกำลังจะเกิด ขึ้น
then preaching the gospel today is not a small matter.
การประกาศข่าวประเสริฐในทุกวันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญและก็เป็นเรื่องใหญ่โตมาก
Because when the day of wrath comes,
เพราะเมื่อวันแห่งพระอาชญานั้นได้มาถึง
nothing will matter.
มันจะไม่มีอะไรสำคัญอีกเลย
Success will not matter.
ความสำเร็จอะไรก็ไม่สามารถช่วยเราได้เลย
Looks will not matter.
หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็ไม่สามารถเป็นประโยชน์กับเรา เลย
Position will not matter.
ตำแหน่งเองก็ไม่สามารถเป็นประโยชน์กับเรา
What matters today
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้
is that people believe in Jesus Christ.
คือเราต้องการเห็นผู้คนเชื่อในพระเยซูคริสต์
And so let's live with joy, for the coming of Jesus Christ,
ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีถึงการเสด็จมาของพระเยซู คริสต์
but at the same time,
แต่ในขณะเดียวกัน
allow our life to be witnesses for the gospel.
ก็อนุญาตที่จะให้ชีวิตของเราได้เป็นพยานเกี่ยวกับข่าวประเสริฐด้วย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for positioning us wherever we are in life today.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประจำตำแหน่งให้กับเราไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่ตรงจุดไหนของชีวิตก็ตาม
Use our life
ขอพระองค์ใช้ชีวิตเรา
so that people around us can know Jesus Christ.
เพื่อที่ผู้คนซึ่งอยู่รอบตัวเรานั้นจะได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์
Give us boldness,
ให้ความกล้าหาญกับเราด้วย
wisdom
ให้สติ ปัญญา
to be your witness.
ที่เราสามารถจะเป็นพยานของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและยังไงเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ